ปีเถาะครับ การงานการเงินต้องบอกว่าส่วนใหญ่ราบรื่นครับ ทำอะไรก็มักจะได้ความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมทางต่างๆนะครับ เดินไปไหนยังไงแวะข้างทางก็จะมีคนช่วยเหลือนะครับ เป็นช่วงที่เติบโตได้อย่างดีเลยครับ บางคนก็ได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะครับ ถือว่าทำไปได้ไม่ต้องห่วงครับ มีคนคอยประคองอยู่นะครับ งานที่เหมาะนะครับ ช่วงนี้บอกเลยว่าด้านการเกษตรเพาะปลูกยาสมุนไพรนะครับ เกี่ยวกับ เอช อาร์ ทรัพยากรมนุษย์นะครับ การตัดผมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็บอกว่านำเงินเด่นมากๆนะครับ จะมาให้เรานั่นเองครับ ความรักนะครับ ต้องบอกว่ามีโอกาสเติบโตมากๆเลยนะครับ ในช่วงนี้เหมาะกับการปลูกต้นรักนะครับ ก็ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันว่าหลงจนจ่ายเยอะไปหน่อยนะครับ ใครที่มีแฟนแล้วก็ไม่เป็นไรฮะ เปเปไปครับ ช่วงนี้จ่ายๆไปนะครับ เพราะว่าก็ถือเป็นการสร้างความสุขนะครับ ส่วนคนใหม่ๆก็ระวังนะครับ เรื่องโดนการปอกลอกนะครับ ระวังต้องใจเย็นๆนะ ช่วงนี้ถ้าใครใช้เงินเกี่ยวความรักเนี่ยต้องระวังนิดนึงครับ สุขภาพนะครับ ต้องระวังเกี่ยวกับระบบท้องนะครับ ระบบเดินอาหารการย่อยนะครับ อาจจะมีปัญหาได้นะครับ อาจจะมีอะไรตกค้างอยู่ได้ครับ การเสริมดวงนะครับ ช่วงนี้เพื่อให้ชีวิตพัดพาไปในทางที่ดีและรวดเร็วนะครับ ผมแนะนำเทพเฮ่งเจียครับ ลองดูครับ
ทุกคนอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดวงD มีช่อง YouTube และ TikTok แล้ว ฝากทุกคนกด Subscribe และกด Follow กันด้วยนะคะ